ทอดนิ้วตัวเองเลยอะเนื้อนุ่มมาก รสชาติเนื้อเต็มๆ อร่อยมากนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอ้าเหมือนตกเหวนะครับ ครัวอ้ายฟานนะครับ เจ็บคอเลย <coughs> ฟิล์มขอน้ำหน่อย วันนี้ผมจะมาทำ Filet mignon นะครับ Filet mignon คืออะไรครับ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ Tenderloin ครับ ไม่รู้จะเราจะเรียก Filet mignon ทำไมนะ แต่ว่า Filet mignon เนี่ยมันแปลว่าเนื้อส่วนที่ น่ารักนะครับ ถ้าแปลตรงตัวนะ แต่ยังไงก็ตามทำไมถึงต้องทำ Filet mignon ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่รสชาติอร่อย นุ่มนวลมากๆนะครับ เขาบอกว่านี่คือสุดๆของเนื้อวัวที่เราจะทานแล้วนะครับ Filet mignon เนี่ยจุดดีคือถึงแม้วัวจะขี้เกียจเนี่ยแต่บางส่วนมันก็ยังต้องยืน ยังต้องแบกน้ำหนักของร่างกาย แต่ส่วนเนี้ยของวัวมันไม่ได้แบกน้ำหนักเลย มันอยู่เฉยๆอยู่ระหว่างกลางๆอะนะแต่แบบมันไม่ต้องแบกน้ำหนัก แล้วก็เป็นส่วนที่ไม่ได้ไม่ได้มี movement เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะนุ่มมากถึงแม้จะไม่ได้ต้องมีไขมันเยอะ แต่ยังไงก็ตามอันนี้เราเลือกมาเป็นออสเตรเลียนวากิวนะครับ เนื้อนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ หกร้อยกว่าบาท ซึ่งสำหรับชิ้นแค่นี้มันดูแบบแพงมากใช่ไหมครับ มันก็เข้าใจได้ว่ามันดูแพง แต่จริงๆรสชาติมันอร่อยมากนะครับ แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูอย่างหนึ่งคือบางทีเราเลือกเนื้อเราเห็นเนี่ยมันจะเป็นรอยที่เขาเรียกว่าเหมือนรอยหินอ่อนเนี่ย พวกนี้คือไขมันแทรกยิ่งมีเยอะ เนื้อจะยิ่งมีรสชาติที่ดีและอร่อยนะครับ เพราะว่าไขมันทำให้มีรสชาติที่ดี แต่บางทีเราจะไปเห็นว่ามันจะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ถ้าเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ บางทีให้ดูดีๆนะว่ามันอาจจะเป็นเป็นแบบเส้นเป็นเอ็นเป็นพางผืนเป็นอะไรได้ก็อย่าไปเอานะครับ แต่เลือกเลือกต้องเลือกดีๆที่มันเป็นแบบมียิ่งมีเม็ดเยอะๆยิ่งดีนะครับอ่ะถ้าผมขอให้คุณทำเมนูได้แค่เมนูเดียวนะ แล้วแบบอันอื่นไม่อยากทำเลยนะ ผมจะเลือกเมนูนี้ เป็นเมนูเดียว ถ้าคุณต้องเลือกนะทำอันนี้ไป คุณจะไปเจอใครทำอาหารให้เจ้านายให้แฟนให้คนที่จีบอยู่ให้ใครก็ตามเมนูเดียวอะเอาเมนูนี้เพราะมันสุดยอดมากนะครับอ่ะ
ไม่กินเนื้อเลยพี่
ไม่กินเนื้อช่วยไม่ได้ ไม่กินเนื้อก็ไม่รู้จะทำไงอะหาเมนูอื่น
ทำหมูแทนไม่ได้เหรอ
จริงๆมันมันก็ได้แต่มันมันก็จะไม่ได้เหมือน feeling ของ Filet mignon นะครับแต่วันนี้ยังไงก็ตามเพราะส้มเขาไม่กินเนื้อนะครับแล้วก็ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมทำหมูให้นะครับทำหมูให้เขากับทีมงานกินนะครับวันนี้เดี๋ยวเด็กฝึกงานเราก็จะได้ทานอาหารเราได้ทำกันด้วยนะครับในนี้นะครับแต่อันนี้คือเราทำมาเพื่อสอนในคลิปนะครับอย่างแรกเราเลยเราทำอะไรครับเราจะเอาเนื้อเนี่ยมาวางบนกระดาษทิชชู่ทำอาหารเพื่อ เอาพวกน้ำอ่ะความชื้นของเนื้อออกไปให้หมดเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ต้องการรสชาติของพวกเนื้ออะไรที่เขาแบบใส่อยู่ในถุงมา เราต้องการให้มันแห้งที่สุด แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงด้วยเกลือพริกไทยและ น้ำมันมะกอกนะครับ แต่อย่าไปยืดมันเด็ดขาดนะครับ มันต้องอยู่แบบนี้จริงๆแล้วถ้ามีเชือกนะครับ บางทีเนี่ยเราเอาเชือกมาผูกไว้ให้มันเป็นแบบ เก็บทรงนี้ไว้ก็ได้ เพราะเนี่ยคือทรงแบบนี้บางบางคนเขาเรียกอันนี้ว่า tenderloin บางคนเขาเรียก filet mignon บางคนเขาก็จะเรียกว่า medallion หรือว่าคล้ายๆแบบพระเครื่องอะนึกออกป่ะว่าต้องเก็บทรงนี้ไว้นะครับ นั่นแหละ อย่าไปบีบ อย่าไปทุบ อย่าไปอะไรเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันนุ่มของมันอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามอย่าทำให้สุกมาก มันเป็นเนื้อที่ต้องทานแบบกึ่งสุกนะครับแบบ medium rare กันสุดๆ และ medium ก็ผมว่ายังสุกไปด้วยซ้ำนะครับอ่ะพอเรากินอาหารที่เป็นเป็น filet mignon แล้วเนี่ยเราก็ต้องกินกับมันฝรั่งนะครับบางคนทำ mashed potato เป็นมันบด บางคนมีอย่างอื่นก็ได้ แต่ผมแนะนำนะครับว่าไหนๆเราทำเมนูที่ดีแล้วอะนะครับเมนูหรูๆแล้วเนี่ยเราควรจะทำมันฝรั่งอบนะครับแต่มันฝรั่งอบแบบนี้ไม่ได้อบทั่วไปทำไมผมถึงเลือกมันฝรั่งแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีมันฝรั่งที่มันเป็นรูปเล็กๆอ่ะเดี๋ยวให้ส้มเอารูปขึ้นให้ดูได้นะครับ มันเป็นรูปแบบรูปอันเท่านี้ แล้วเรามาตัดจริงๆ เราต้องมาแกะนะครับ ให้มันเป็นเหมือนเจ็ดด้านอันเล็กๆ แล้วเราเอาไปทอดไปอะไรก็ได้ ไปแบบผัดก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมคิดว่ามันฝรั่งเรามันไม่มีอันเล็กมันมีแต่อันใหญ่ เราก็เลยจะมาทำเป็นแบบแบบนี้นะครับ แล้วเกรียมทำให้เกรียมด้านล่างและด้านบน แล้วก็เข้าไปอบเพื่อรสชาติจะได้ดีแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งนะครับ ถ้าคุณจะเอามันฝรั่งไปอบหรือไปทอดนะ ผมแนะนำให้คุณเนี่ยเอาไปแช่น้ำเย็นแป๊บหนึ่งก่อน เพื่อเอาพวกเมือกพวกอะไรของมันฝรั่งนี้ออกไป เพราะว่ามันจะทำให้การทอดเนี่ยไม่เกรียมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวให้เด็กฝึกงานเรานะครับ เอาไปล้างน้ำนิดนึงก่อนนะครับอ่ะตอนนี้ระหว่างที่รอผมจะเตรียมเนื้อดูแลเนื้อนี้ให้ดีนะครับ ชิ้นเท่านี้เกือบเจ็ดร้อยอ่ะอย่างแรกเลยที่เราต้องทำนะครับ ก็คือ พับแขนเสื้อครับ ใครบ้าทำอาหารไม่พับแขนเสื้อ
Welcome to ลายสก๊อต
เออ ยินดีต้อนรับลายสกอตกลับมาแล้วใช่ไหมครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับ ให้ใส่เกลือไปก่อน แต่กูเสือกหยิบพริกไทย อย่างแรกเลยนะครับ ให้ใส่เกลือไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปเขาเรียกว่าอะไร เอาไปเอาไปทำผมจะใช้คำว่าเอาไปทำสุก เดี๋ยวเราต้องเอาไปไปทอดไปย่างไปอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ไปเยอะๆได้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ใส่ไปเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาพริกไทยบดใส่เยอะๆอ่านี่ใส่พริกไทยไปทั่วๆนะครับ แล้วก็บีบเข้าไปตรงเขาเรียกว่าอะไรนะเขียงเออเด็กฝึกงานมาอายเด็กฝึกงานเขินบางคนชอบคิดผู้หญิงแน่เลยไม่ใช่ ผู้ชายทั้งคู่ทรงกระครอบทั้งคู่เลยเนี่ยอ่ะนี่นะครับประมาณนี้จริงๆผมอยากให้จับมากเลย แล้วลืมไม่ได้เลยนะครับ น้ำมันมะกอกแบบ extra virgin หรือว่าแบบโคตรซิงนะครับนี่ต้องเป็น extra virgin นะหรือโคตรซิงคือครั้งแรกจริงๆที่ถูกบีบ น้ำมันมะกอกเนี่ยมะกอกอ่ะอันนี้เขาหยิบมาเสร็จปั๊บมะกอกเขาบีบเสร็จปั๊บน้ำแรกของน้ำมันที่ออกมาจากมะกอกอ่ะต้อง extra virgin เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีรสชาติและสิ่งดีๆเยอะอ่า เราก็ถูรูปไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกซอกทุกมุม เพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปในกระทะแล้วตอนเราทำนะครับ เราจะ ใช้แค่นี้ เบาๆนะครับ เพราะว่าเนื้อมันอย่างที่ผมบอกว่ามันจะนุ่มมาก อย่าให้มันเสียทรงมากก็พยายามเก็บเข้าทรงไปนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยู่ที่นี่แล้วท่านผู้ชมดมได้นะ ผมจะบอกเลยว่าแบบกลิ่นมันหอมจริง สุดๆอ่ะขอบอกเลยว่าสุดๆ เพราะว่ากลิ่นน้ำมันมะกอกมันจะมีกลิ่นของมันอยู่นะครับ บางคนส่วนมากคนไทยจะไม่ค่อยชอบ ถ้าใครทำอาหารไทยใช้น้ำมันมะกอกนี่คือไม่ได้เลย มันไม่อร่อย ตอนนี้เราทำอะไรเราก็ทิ้งอย่างนี้ไว้สักแป๊บหนึ่งไม่ต้องหมักนานไม่ต้องใส่อย่างอื่นเพิ่มครับ แค่นี้พอ ถ้าเนื้อดีแล้ว คุณก็ใส่เกลือใส่พริกไทย น้ำมันมะกอกแค่นี้อร่อยแล้วนะครับ ระหว่างเรารอมันฝรั่งเอามาได้เลย คือเรื่องมันจะเยอะหน่อยนะวันนี้ เรื่องมันจะเยอะมากเมนูนี้ ซึ่งบางทีผมทำนะ ผมก็จะขี้เกียจสังเกตสังเกตได้ว่าผมกับส้มกับเจมเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานแล้วยังไม่เคยทำเมนูนี้ให้ดูเลยถูกไหมครับ ไม่เคยทำเมนูนี้กินเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันต้องมีอารมณ์ที่ดี มันต้องมีความใจเย็น วันไหนหงุดหงิดนู่นนี่นะทำไม่ได้ เพราะว่ามันหลายขั้นตอนมากๆนะครับทำไมผมต้องมีทิชชู่ครับเนี่ยพอเราล้างมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องเอามันฝรั่งพวกนี้ มาให้มันแห้ง เพราะว่ามันเหมือนเด็กพาเด็กไปอาบน้ำเสร็จปั๊บก็ต้องเช็ดตัวให้อีก กว่าจะทำได้ทีนึง เพราะว่าถ้าสมมุติมันไม่แห้งนะครับ เต็มที่ตอนเราไปทอดมันก็จะไม่กรอบ นะครับ นี่ เมนูนี้เปลืองตังค์ไม่ใช่ที่วัตถุดิบหรอกทิชชู่ <laughs> ใช้เยอะมากนะครับใช่ปกติผมก็ใช้ทิชชู่เยอะอยู่แล้วนะครับพยายามให้มันแห้งๆที่สุดอะระหว่างนี้เราก็จะเปิดเตา เราก็จะใส่น้ำมันพืชนะครับ ลงไปประมาณหนึ่งแล้วก็รอให้มันร้อน แล้วช่วงนี้คุณก็มาใส่เกลือที่มันฝรั่งของคุณนะครับ ใส่ไปเลยเยอะๆเลยนะครับ คุณจะ Salt Bae ก็ได้ คุณจะไม่ Salt Bae ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ใส่พริกไทยนะครับ ก็พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอามันฝรั่งเนี่ยวางไป เลือกฝั่งที่มันตั้งได้ดีกว่า อย่างนี้นะครับ เราจำไว้เลยว่าเราไม่ได้จะทำให้มันฝรั่งมันสุกนะ เราแค่จะทำให้มันเกรียมด้านบนและด้านล่างนะครับ เกรียมนี่คือแบบน้ำตาลเข้มโคตรอะประมาณนี้ดีกว่า วางไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ระวังนิ้วคุณด้วย เพราะว่าผมเกิดขึ้นหลายรอบแล้ว ทอดนิ้วตัวเองเลยอะไอ้วางเนี่ย ระหว่างนี้นะครับ เนื้อเราก็กำลังพักร้อนอยู่อย่างสบายนะครับนี่ เราก็อาจจะขยับมาอีกนิดนึงนะครับ เปลี่ยนฝั่งมันหน่อยเนี่ย กระเด็นใส่หน้าเลย นะครับเนี่ยกำลังกำลังดี มาก็เดี๋ยวผมจะอธิบาย step ให้ฟังนะครับว่าผมจะทำอะไรบ้างนะครับ พอผมทอดฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยมันเริ่มเกรียมแล้ว ผมก็จะย้ายฝั่งนะครับ ก็กลับด้านมันให้ครบ พอกลับด้านเสร็จปั๊บเราจะทอดจนฝั่งเนี้ยเกรียมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นใส่เนยลงไปนะครับ เราจะได้มีความนุ่มนวลละมุนออกมานะครับ พอเอาเนยเข้ามาให้มันได้รสชาติแล้ว เราก็จะเอาคนอไก่หรือหมูก็ได้ใส่ลงไป ผสมน้ำนะใส่ลงไปแล้วเข้าไปอบในเตาอบ สุดยอดเขาเรียกว่ามันฝรั่งอัลฟอนดัน เอาฟอนด้านก็พอมันเกรียมสองด้านแล้วนะครับเราก็เอาน้ำมันเนี่ยเททิ้งไปไม่จำเป็นต้องหมดเกลี้ยงอะไรขนาดนั้นนะแต่คือให้มันส่วนใหญ่ออกไปละนะครับแล้วก็ใส่บนเตาเหมือนเดิมนะครับอย่าให้มันฝรั่งมันหกนะอย่าให้มันล้มพูดผิดอ่ะอย่างนี้แล้วก็เอาเนยนะครับ ใส่ลงไป นี่ เนยแท้นะครับอย่าใช้เนยแบบผสมเนยสังเคราะห์เทียมอะไรไม่เอานะครับเอาเนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อย่างผมจะใช้สักประมาณสองก้อนนะครับเพราะว่าเราต้องการมีรสชาติเนยนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญเลย ไม่ต้องเบสไม่ต้องอะไรนะครับเราแค่ให้มันมีรสชาติเนยนิดนึงถ้าคุณมี ไทม์นะครับไม่ใช่เวลานะครับอันนี้มันเรียกว่าไทม์มันจะมีกลิ่นหอมนิดนึงนะครับคุณก็ใส่ไทม์ลงไปไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับพอหลังจากนั้นเราก็ย้ายมาอยู่จานถ้วยเหล็กหรืออะไรก็ได้นะครับของผมมันเป็นถาดเหล็กเนี่ยนะครับเราก็หยิบลงมาดีๆนะครับ ตอนนี้มันฝรั่งเรายังไม่สุกนะครับทานยังไม่ได้นะครับยังแข็งกระโป๊กเลยนะครับตอนนี้ยังแข็งมากเลยนะครับแต่เราเพราะว่าเราไม่ได้ต้มไงเราจะไม่ไปต้มเราจะเอาเข้าไปอบต่อนะครับแล้วก็เอาเนยเนี่ยโรยใส่นิดนึงก็ได้นะเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็อย่าลืมอย่าทิ้งใบไทม์นะครับเราต้องเอามาใช้ต่อนั่น ผมก็จะเอา อันนี้คือน้ำใส่คนอนะครับเอาไปต้มแล้วก็ใส่หัวหอมนิดนึงลงไปนะครับเราก็ เอามาเทใส่มันฝรั่งเรานะครับถ้ามันฝรั่งเป็นคนนะเราก็ให้เหมือนประมาณแบบเราเทน้ำให้ข้อเท้ามันจมน้ำอ่ะไม่ต้องเกินไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องถึงหัวเข่านะครับเอาแค่ประมาณข้อเท้าของมันฝรั่งแล้วกันนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าไปอบ แล้วก็อบทิ้งไว้นะครับจน มาเหยหมดประมาณสองร้อยองศานะครับเซลเซียสตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาเนื้อลงกระทะแล้วนะครับมันอาจจะฟังดูเหมือนว่าผมกระแดะมากๆนะแต่คือผมอยากให้คุณใจเย็นกับมันจริงๆเพราะว่าเมนูนี้มันต้องใจเย็นๆนะครับอย่าไปรีบพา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 ไม่ได้นะผมจะบอกให้ง่ายๆเลยคือถ้าเป็นไปได้นะครับเอาแบบ perfect เลยนะครับคุณต้องใช้เตาที่เป็นแก๊สและไอกระทะ ที่แม่งทำจากเหล็กล้วนๆนะเห็นไหมหนักๆอ่ะอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอุณหภูมิมันจะคงที่แต่ของเราเราใช้เตาไฟฟ้าและก็กระทะที่ก็พอได้อยู่นะครับแต่วิธีทำเนี่ยสำคัญมากนะครับคุณก็เนื้อที่ใส่แค่เกลือพริกไทยและน้ำมันมะกอกเนี่ยที่ไม่ได้เยอะเกินไปเนี่ยคุณจะเอาลงไปวางในกระทะร้อนๆเลยนะครับวางเบาๆนะอย่างเงี้ย และอย่าไปยุ่งอะไรกับมันตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่ต้องกระดาษแบบเชฟบางคนบอกว่าเราจะต้องย่างเนื้ออยู่บนกระทะอย่าไปยุ่งกับมันนาทีนึงแล้วพลิกแค่ทีเดียวอันนี้จับได้นะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องประคองให้มันได้ทรงมันด้วย ทิ้งไว้อย่างเงี้ย รอไปเลย รอให้มันเกรียมฝั่งหนึ่งไปก่อน อ่ะ อย่างเงี้ย เนี่ยเราให้เกรียมแบบนี้นะครับแล้วผมยกขึ้นมาผมไม่รีบใส่เพราะอะไรครับเพราะว่าผมต้องการให้จังหวะตรงนั้นอ่ะมันสร้างความร้อนขึ้นมาได้อีกเพราะว่าตอนนี้ความร้อนมันอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่ามันเพิ่งทำฝั่งนี้ไปใช่ไหมมันต้องรอให้ความร้อนกลับมาเต็มที่ก่อนแล้วก็ใส่ลงไป นี่ คุมทรงนิดนึงอย่าไปบีบเยอะนะครับนั่นแหละ โอเคเห็นป่ะ สองฝั่งเลย เนี่ยถือว่าสวยงามแล้วและตอนนี้สิ่งที่สำคัญนะครับที่คุณต้องทำต่อคือคุณก็แค่ต้องทอดขอบมันอะ แล้วคราวนี้เราก็ลดไฟนะครับจริงๆผมปิดไฟเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าความสุกผมได้ละเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมเอาเนยนะครับ ใส่ข้างบน ให้มันอยู่ข้างบนนิดนึงแล้วก็ค่อยเอามันลงมาข้างล่างเพื่อให้มัน ละลาย แล้วก็ใส่ไทม์ลงไปนิดนึงนะครับจริงๆบางคนก็จะเบสเอานะครับคือตักเนยเนี่ยมาเทตักเนยมาเทใส่แต่จริงๆอย่างที่ผมบอกว่าผมก็ทำสุกแล้วเรียบร้อยนะผมก็ไม่ต้องเบสแล้วนะครับผมแค่ให้มันมีกลิ่นและรสชาติของเนยเข้ามาหน่อยก็พอแล้วครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาวางไว้ ส่วนเนยและเศษรสชาติเนื้อหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเพิ่งทอดเนื้อเสร็จอะเราอย่าไปทิ้งนะครับเดี๋ยวเรามาทำซอสต่อวันนี้เราจะใช้ peppercorn นะครับหรือว่าพริกไทยนะครับเพราะเราทำซอส pepper sauce ต้องซื้อแบบสดมานะครับเราเอามาคั่วนะเหมือนที่เขาคั่ว กาแฟกาแฟ นี่นะครับไม่ต้องเยอะมากก็ประมาณนี้นะครับ เราก็คั่วไปอ่ะพอเราคั่วได้ที่แล้วนะครับประมาณสีมันจะเกรียมๆนิดนึงนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องดำนะให้มันแบบมีเขียวๆเข้มๆแบบนี้ให้ได้ก็ได้นะครับแล้วเราก็จะใส่ลงไปในน้ำมันกับมันเนื้อกับทุกอย่างที่เราเพิ่งทอดเนื้อไปนะครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็คนอไก่นิดนึงนะครับ ผสมลงไป แล้วเราก็รอให้มันมีให้มันเข้มข้นขึ้นนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเพิ่มครีม ครีมที่ใช้ก็คือ cooking cream ทั่วไปนะครับแต่ถ้าสมมติไม่มีใช้วิปปิ้งครีมก็ได้นะครับครีมอะไรก็ได้นะครับ ถ้าคุณชอบซอสที่มันเข้มข้นมากๆคุณต้องการแค่ตักช้อนสองช้อนแล้วให้มันดูสวยงามแป๊บนิดเดียวผมแนะนำให้คุณใส่วิปปิ้งครีมไปแล้วรอให้มันแบบโคตรจะแบบระเหยให้หมดอะแล้วก็ค่อยตักก็ได้มันก็จะเข้มข้นมากนะครับแต่ของผมเนี่ยผมชอบให้ซอสมันไม่ต้องรสชาติจัดมากนะครับก็เราก็จะใส่ไปเยอะหน่อยนะครับเนี่ยนะครับซอสวิธีเช็คว่าซอสกำลังดีหรือเปล่าก็คือเอาตูดของช้อนอะมาทำอย่างนี้ถ้ามันเคลือบหมดอย่างเงี้ย เรียบร้อย อ่าก็ Filet Mignon ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมลองทำดูมันไม่ยากนะครับลองทำให้คนที่คุณรัก แล้วคุณจะรู้ว่าพอเขาทานเนี่ย เขาจะ ฟินมากแต่คนที่จะฟินกว่าคือคนคนที่ทำนะครับก็คือคุณนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าไปแต่ตอนนี้ผมต้องทำอย่างอื่นให้กับทีมงานผมด้วยนะครับไป เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องลองชิมครับเพราะว่า อาจจะดูน่ากินแต่อาจจะไม่อร่อยก็ได้นะครับ นี่ภายในสีกำลังดีนะครับ ลองดู อืม บอกเลยอะสุดๆเพราะว่าเนื้อมันนุ่มมากอะนี่ขนาดแบบผมทำเสร็จผมทิ้งไว้สักพักแล้วนะเนื้อนุ่มมากรสชาติเนื้อเต็มๆซอส pepper sauce อร่อยมากนะครับเราลองมาชิมมันฝรั่งเราดีกว่า อย่างที่ผมบอกถ้าสมมติเราใส่กระเทียมเข้าไปวันนี้หรือโรสแมรี่เข้าไปผมว่ามันแรงเกินอันนี้มันทำให้เรากินรสชาติเนื้อได้เต็มที่แล้วก็มีมันฝรั่งที่ รสครบแต่ว่าอ่อนลงมานิดนึงนะครับก็ไปควบคู่กันได้ดีแต่เนื้อ Filet Mignon เราผมแนะนำเลยว่าคุณลองไปทำดูนะครับ ส่วนถ้าสมมุติใครคิดว่าเฮ้ยเนื้อ tenderloin ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันหกร้อยกว่าบาทเกือบเจ็ดร้อยเนี่ยชิ้นก็ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมันยังมี tenderloin ที่ราคาไม่แพงมากก็ สี่ห้าร้อย ก็มีนะครับประมาณนี้ถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีมากๆนะครับลองไปซื้อดูได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเนื้อแพงหรือเนื้ออะไรขอให้เป็น tenderloin แล้วดูตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปคุณก็ทำได้แล้วนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทานแล้วเดี๋ยวผมต้องทานให้หมดนะแต่ว่าผมต้องให้ทีมงานผมและเด็กฝึกงานก็มาทานด้วยเพราะว่าผมก็ได้ทำเป็นของส้มอยากกิน pork chop ของทีมงานคนอื่นอยากกิน tenderloin หมูนะครับเราก็ทำให้ครับก็เดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่าหิวกันหมดแล้วผมรู้นะครับไอ้เจมส์มากินแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาชมวิดีโอผมนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับตรงนี้เลยครับตรงพุงผมเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโออื่นๆก็ดูได้ตรงไหนดีนะตรงนี้กับตรงนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ